ไม่มึงเอาไป
เดี๋ยว
มึงจำกูได้ไหม
นั่นไงนั่นไง
กูคนเดิมอ่ะ
นั่นไง นั่นไง
ที่หลานกูนะ เดี๋ยวกูจะบอกกับสารวัตร
เนี่ย อยู่ไหน
อยู่ไหน
อยู่ไหนพักที่ไหน
อยู่ไหนชื่ออะไร ชื่ออะไรทำไมไปเรียกเด็กแบบนี้ทำไมไปใช้กระโชกซักเขาทำไม
ไม่ได้เอา
เอ้ย
แล้วไม่ได้เอาแล้ว
ไม่ได้เอาแล้วเนี่ย
ไม่พี่รู้ผมหมดทางสู้พี่นั่งขู่ให้เอาสารวัตรมา
เอ้ยผมเห็นคุณตั้งแต่ผมคุณเรียกผมแล้วคุณตรวจคุณจำได้ไหม
เนี่ยคุณจะ
ฮะ
แม่เขาเปิดร้านชานี่เนี่ย
นั่นแหละ
เงินของแม่เขาเนี่ยจะโอนถ้า
ไม่มึงเอาไป
ไม่ได้เอา
แล้วทำไมตั้งตรงเนี้ย
เฮ้ย
ผมไม่ได้เอาไป
เฮ้ย
ที่บอกเมื่อกี้อ่าน
ก็ตั้ง
เฮ้ย
แล้วพี่ตั้งทำไมตรงเนี้ยอ่ะ
มาผมไม่ได้เอามา
ไม่ทำไม
มึงเหรอ
เอ้ย
โกหกมึงยอมรับเลย
ไม่
ยังนะ
ผมไม่ได้เอาผมไม่ได้เอา
ไม่แล้วทำไมตั้งตรงนี้ทำไมอ่ะทำไมไม่ให้น้องเขาอ่ะ
มึงไม่ได้เอาแล้ว
อยู่ในถุงมันอยู่ในถุง
รู้แล้วมันอยู่ในถุงแล้วคุณไหนยึดถุงไหม
ครับครับ
ไม่มึงไม่จริงมึงจะเอากูตั้งแต่วันนั้นคืนนั้นแล้วมึงจำได้ไหม กูบอกว่ารถเจ้าหน้าที่มึงว่าถ้าว่ารถเจ้าหน้าที่ถ้ามีของมึงจะจับไหมมึงจำได้ไหมคำนี้ มึงจำกูได้สัตว์ มึงชั่วมึงหากินแบบนี้เหรอ
ไม่ได้เอาไม่ได้เอา ไม่ได้เอา
เดี๋ยวเลยเวนมาตอนไหนนี่
ไปหาลองมุ่งกลับ
พี่มา เดี๋ยว
ไม่ได้เอาไม่ได้เอา
เอ้ยหลักฐานมึงถ่ายรูปเลยตั้งไว้ตั้งไว้
ตอนนี้นะ
กล้องก็มี
เออ
เจนเลย
ไม่มีอีกกล้องบ้านเพื่อนกูก็มีตรงนี้มึงไม่ต้องกลัวมึงออกจากงานนะ มึงไม่รู้จัก
ผมจะยื่นให้พี่บอกอ่ะตั้ง
มึงไม่รู้จักกูมึงดูถูกกูมึงปักปำกู
ใต้ภาพบอก
มึงหาว่ากูเล่นยามึงตรวจฉี่กูไหม
ไม่
อยากจะดู
ไม่พี่ตรวจฉี่ผมเลย
แต่ว่านี่กูไม่ยอมนะเรื่องนี้นะ
พี่แบบนี้พี่อ่ะก็คือให้น้องก็ตรวจฉี่
มึงอัดไว้
พี่ตรวจฉี่ไหม
ไม่ต้องตรวจ
อ่ะ ถ้าน้องเอาไหม
เอา
แล้วพี่เนี่ยถามจริง
แล้วนี่เรื่องเงินนี่ไม่เรื่องเงินนี่มึงไปเอาทำไมของ
เงินเนี่ยเอาทำไมของเขา
ไม่ได้เอามันตั้งอยู่ในถุงไม่ได้เอา
เขา
รู้แล้วตั้งไว้ในถุงก็คือ
แล้วมึงไปยึดทำไมถุงอ่ะ
ทำไมตั้งไว้ในถุงไม่ให้น้องเขาคืนอ่ะ คุณตรวจเสร็จคุณให้น้องเขาไปอ่ะ
มึงไอ้ลูกผู้ชายนะมันจะจบคืนนี้ตรงนี้แล้วก็อย่าทำแบบนี้อีก
ครับครับ
ไม่200ผมไม่ยอมพี่
คุณทำไหมคุณเอาไหม
ผมไม่ได้เอาครับพี่
อย่าพูดอย่างนั้นเลย
นี่ผมจะเก็บขยะไว้ตรงนี้พี่
แล้วนี่เขาจะลืมตังค์เหรอ200เขาเห็น
ลืมแล้วผมไปโอนตั้งใจเป้าหมายผม 400
คุณอย่าโกหกเลย คุณยิ่งโกหกมันไม่จบนะ มันไม่จบนะถ้าคุณโกหกนะคุณยอมรับไหม
ไม่ผมไม่ได้เอาครับผม
เริ่มได้เอาแล้วตรงนี้ทำไมอ่ะเงินอยู่กับคุณน่ะ
แล้วตั้งอยู่เนี่ย
ครับ
คุณเอาถุงทำไมอ่ะทำไมไม่เอาน้องคืนอ่ะ
เอาทำไมเอาทำไมคุณเอาทำไมถุง
ครูน้องเขาจะเอาตรวจฉี่คุณมีอำนาจตรวจฉี่เหรอ
ไม่จบนะเราไม่กลับเลย
ไม่ถามจริงคุณมีอำนาจไหม
เดี๋ยว
ครับผม
คนที่มีอำนาจก็คือพวก
กูไม่อยากจะพูดมากเดี๋ยวโทรหาลูกมุกกลับดีกว่ามันไม่ยอมรับเลย
ฮะ มันไม่มีเจ้าหน้าที่ปปส.
ครับผม
แล้วคุณอ่ะ
ครับ
แม่มันเอาตังค์ทำไมตังค์
คุณมีอำนาจตรวจฉี่เขาไหม
บอกมี 400 บอกว่าให้แบ่งคนละครึ่ง
คุณมีอำนาจตรวจฉี่เขาไหม
จะตั้ง100ไม่เอาเขาบอกว่าในป้อม
มึงอย่าทำอย่างนั้นเลย
คุณใช้มาตราไหนอ่ะบอกมา
ตาหมด มึงดูคนผิดนะเว้ย แล้วยังไงนี่แบบไหนนี่
ไม่ยอมอะไรเอา 200 นี่
นั่นนะผมไม่ได้เอามันอยู่ในถุงนะ
พี่เมื่อกี้ผมขอพี่ขอ
แล้วตังค์อยู่ไหน
Lama dia ku merong nak duit 200.
อยู่นี่
เออ
Ni.
ผมขอพี่ให้100 100 เดี๋ยวจะเอา 200 200 200
ไม่กูบันไส้กูเห็นมันหาเบี้ย มึงถามพวกมึงมึงจะรู้จักกู
ครับผม
ถามด้วย
เอาผมขอพี่ 500 บ้างเอา
กูดูมึงคืนนั้นน่ะกูเข้าใจแล้วพวกมึงอ่ะแบบไหน
อ่ะมรันบอกเลยอ่ะ
ไม่ 200ไม่เอาเลยพี่เมื่อกี้ผมขอพี่100อ่ะพี่บอกไม่ในพวก
อ่ะ